สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าฝรั่งฝั่งโขง คนหนองคายอำเภอโพนพิสัยวันนี้มา งานแต่งเตรียมตัวกำลังเตรียมตัว จะไปขึ้นเมรี่กัน เนี่ยก็กินก่อนกระเพาะปลา นี่อาณาจักรก็ไป ฟิว ตอบดู ตอบก่อน ตอบลุงติ๋งน่ะนะเจ้าบ่าวค่อยๆ หมุนค่อยๆ เออป๊าป๊าหุ่นถ่าย ดูข้างบนดูงานหน่อยไปจัดงานเตรียมกำลังจะไป 10:30ไปดูตรงนู้นสิดูตรงอะไรนะไอ้ที่ป้ายนะเออค่อยๆค่อยๆเออ ถึงบอกพูดนี่ฉันบอกก่อน
นั่งจ้องเบา
ถ้าบอกค่อยเป็นไง ก็จะพูดกันรู้เรื่องนะ
ลูกชาย คนเดียว
สี่นี่แม่นเมื่อกันนี่
เออ
อีกคนนึงไปโรงเรียน
โอ้หรือโตจัง นั่นเหรอปีอะไรเนี่ย โตพ่ออีก
อีกคนนึงไปโรงเรียน
คนที่สองไปโรงเรียน
คนที่สองไปโรงเรียน
เออ
คนที่สองสูง
เอาแล้วอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่แถวนี้ดิ
บ้านผมเหรออยู่ที่เดิมนั่นแหละครับอยู่แถวนั้น
สวยไหมข้างบน
ย้ายมาอยู่แถวนี้ไม่ใช่อยู่โน่นนะ
กินรองท้องก่อนไป
อยู่ดีนะ ไม่ได้ไปเล่นกับมัน
ไม่ค่อยได้ไป
ไม่ค่อยได้ไปหรอ
ที่ไม่ค่อยได้ไป
นี่กำลังรอเตรียมตัวไปเมรี่กัน เอฟิวก็ไป อองตัวนี้ไม่ไป อองตัวนี้ไปโรงเรียน เจ้าสาว อันนี้เจ้าสาวจ้า
อันมันมีรถจะเอารถมาครับไป
นี่ไง
แต่ของบอฮันมา
เพิ่นจะมา10:00พุ่นละมั้งจักหน่อยพุ่นละติเพราะว่าเพิ่นไปบึดเดียวนึงเด้ เออ เพราะว่าเฮาอันจากนี้ไปก็บ่ถึง5 นาทีเนาะ เออ เพิ่นก็เลย
มายาย
บ่ทันมา
เก็บภาพไปเจ้าจะเก็บภาพเอาไปบ่
นี่จ้ะ ถ่ายคลิปนะเนี่ย ถ่ายคลิปนะเนี่ย นี่เจ้าสาว อันนี้งาน เออ เห็นบอกคุณ
เออ
นี่ นี่จ้า สวยไหม ไปงาน
กระเป๋านี่มันอยู่แถวไปที่พ่อเป็นเงินไปแล้วก็แล้ว
จัดงานจ้า อย่าลืมบัตรเท่านั้นล่ะ บัตร คนมางานยังมาบ่หลายจ้า อันนี้นุกกี้ปารีสจ้า นุกกี้ปารีสช่องนุกกี้ปารีสจ้า
เอาไปบ่ได้
มีช่องเหมือนกันจ้า
มามามาถ่ายมาถ่าย
นี่
เออประมาณ
อันนี้แขกผู้มีเกียรติ
มีเกียร์
<laughs> นั่งหัวโต๊ะเลย แขกผู้มีเกียรติ
จ่ายแพงนะหัวโต๊ะ
จ่ายแพงนะ เห็นบ่จัดงามบ่จ้า อันนี้ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจ้ะเตรียมตัวจะไปเมรี่
น้องนี่ยังไงก็อย่างนั้นนะไม่ไม่เปลี่ยนเลยไม่แก่ไม่อะไรเลยนะ
ไม่แก่ยังไงแก่แล้วก็อ้วนขึ้น
โอ้ยพี่ก็เห็นยังไงก็อย่างนั้นเนาะ
45 ปีแล้ว44 ปีแล้วอ้วนขึ้นตั้งเยอะ
หนึ่งสองสาม
น้อง44พี่67
เพื่อนน่ะอื้อหวานมีหวานจ้า
เอาเลยให้มันเถอะ
บ่หอบ
ไปเรื่อยครับ
บ่หอบดอกไม้บ่
หอบดอกไม้นะหอบดอกไม้
หอบดอกไม้แล้วก็เปลี่ยนท่าเนี่ย
เปลี่ยนท่านั่นจ้ะ
ท่าอันโอบแอวนะ
เออ
ผู้หญิงผู้ชายจับแอวนะ
อืม
ผู้ชายจับบาผู้หญิงจับแอวบ่เพื่อนว่าน่ะก็บ่รู้เด้อ
แล้วที่แบบนี้หรอ
เออแมนแมนเออ แมนเออ เพื่อนนะเอ้ยหวาน <laughs> อันนั้นจักหัวเราะจ้ะ
ซ้ายนี่ออกไหม
ขาดหัวเลยอยู่ <laughs> อีเอกหัวเราะ
เหมือนเลย
ฟิลเป็นช่างกล้องถ่ายให้สวยนะ เพื่อนเจ้าสาวอยู่ในห้องโน่นจ้ะ
สองสาม
มีแต่แดงจากงานนี้งานแดงแดง
เบิ่งตัวเบิ่งรูปตัวไอ้มันรูป
อันนั้นนะ
เรื่องเอาเรื่องครับ
ฟิลกดหน้าจอหันไปทางเรานะแล้วกับเพื่อนจังหู้จักอันแต่งแบบว่า
ตาลุงโอ้หน้าตา
เพิ่นก่อนหู้ปรับหน้าตานะ
ก็ได้ครับ
ก็ได้อยู่หน้าลุงนี่ติโอ้ยอันนี้
พ่อนี่มันซ้าย
สวยอยู่แต่
อันใดบ่เอากระลบ อันใดบ่เอากระลบ
โอ้ยหัวเราะมากอยู่ตัวนี้บ่
เอา
ไม่ครับ
เอาตัวนี้สายมาพัน
เบิ่งพอลูกนั่งอะไรหน่อย
ถ้าสายบ่งาม
ลบออกนะมันจังเลือกง่ายจ้ะชุดบินตรงมาจากไทย แม่นบ่ชุดมาจากไทย ชุดแดงบินตรงมาจากไทยจ้ะ
เอาพี่หนามัน
เดี๋ยวเราจะไป
เป็นลุงที่ได้
ไปเมลี่กันต่อจ้ะ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมต้องเลือกเอาเออเออแบบนั้นละดักอีก เออ วาล่าเห็นรองเท้าน้ำอาณาจักร
สัตว์ตัวครับ
มันกล้องหนานหมดชัดอยู่แล้ว
นิ่มโอ้อันนิ่ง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 อย่าสู้อันนั้นอย่าดิ้น
หนึ่งสอง
เพราะว่าเครื่องนี้มันจับยาก นี่จ้า
ถ่ายมาอีกถ่ายอีก
กล้องหนาหมดชัด
เออเอากล้องหลังดู
นี่นั่งรอจะไปกันต่อ ฟองโก้อาณาจักรไม่ปิด เออปิดแต่หูดัง ไม่เอาออกเลยเหรอ อ้าว นั่งรอจ้ะ ไป10 โมงครึ่ง เอาเป้ก็บอกเอาแว่นมาเจ้าเอามาอยู่บอก ไปบ่ได้อ่านหยังบอก
ที่ไม่อ่านเนี่ยมัน
เพิ่นก็สิบอกเส้นเฮาก็สิเซ็นถึกหม่องอยู่บ่ล่ะ เออเอาไปน้ำแว่นน่ะ แว่นติดโตไปนะ
ยังไม่ถ่ายเลย
ยังไม่ถ่ายเหรอ
อย่าไปทายเด็ดเอาไว้ทายมันสิเบิดแบต แบตมันเบิดเร็ว
นี่โก้
ห้องผู้สาวด้วยเนี่ย
แบตเบิดเร็วมันเสีย
ห้องผู้สาวด้วยนะ
เออพี่ก็น่าอะไร
เอาละ
มีดอกไม้ด้วยนะคะ
แดงเลย
ก็นั่นไง
ไม่ได้
ไม่รู้เจ้าสาวคนไหน
ไม่ได้อะไร
ไม่ซอยนี้สวย
ใส่ด้วยอันนี้
ฮอดแล้วเหรอ
ได้
โอเค
ไม่ใส่นี่ได้อยู่นะ
โอเค
ดูเอานะ ใส่ได้เห็นไหมพี่ใส่ได้อยู่
ยายโอเคมาแล้ว
มันก็จะมีลูกนะ
ที่มาเขากิน
มาสิ
ถึงหน้าเมลี่แล้วจ้ะหน้าเมลี่แล้วนะ นี่ไปเจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่เทิงคุณเบิง นะ ก็ถ่ายเลย ถ่ายเป็นสิงเลย เออ ดูเมลี่ดูอันยาใกล้อันตหลายเด้อเห็นไกลๆเห็นไปเบิดเนี่ย
ตรงนั้นเดี๋ยวบอกไปเรื่อย
เออคุณถ่ายอันนั้นเนี่ย
บอกไปเรื่อยๆไหม
ถ่ายเพิ่นคุณพวกเจ้ามนขึ้นไปยังเป็ด มาแล้วขึ้นไปยึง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 อยู่ เจ้าสาวเจ้าบ่าวคุณ ยืนอยู่คุณ เห็นบ่ เมลี่กว้างไงคุณไทยบริเวณเบิ่งแหน่วิว อ้อม ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน
สวยดูลูกก่อน โอ้ยสวย
ยืนล้อ คุณไทยลุงสิง
สวยสวยสวย
ยืนล้อขึ้นแม่อันเข้าในเมลี่ เอกระวังโลก อย่า มัวถ่ายวิดีโออยู่ มาถึงเมลี่แล้วจ้ากำลังพักกันถ่ายรูป กำลังถ่ายรูปกันอยู่ เห็นปะ
เบิ่งอ้ายได้ไหนบ่ดี ขี้โพยื่นบ่
<laughs> ถ่ายหยังก็ได้อย่าให้ขี้โพยื่นว่าติ นี่ บริเวณเมรี่จ้ะใหญ่ กว้างขวางใหญ่ดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิง
โอเค
คนมายังบ่ครบจ้ะมาประหลัดปอดป่อง ส่วนมากคนก็จะมากินเลี้ยงกันอยู่บ้านพุ่นละจ้ะมาขึ้นเมรี่ก็จะบ่หลายปานใด มาขึ้นเมรี่ก็จะหน่อยนึง
Si on va au soleil, c'est bien ou pas?
ไปไปไป
อันนี้มาฮอดนี่กำลังมาหาหมองกันถ่ายรูป เจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้ฟองโก้จ้าพุ่นน่ะ ฟองโก้ก็จะถ่ายแม่โก้ถ่ายลุงติงแม่หนาวไป หาแดดเร็วๆ ไปแดดไปแดด ฟองโก้ไปแดดเร็วมันหนาว มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แดดอีกต่างหาก โอ้หนาวอีกต่างหาก ขอบคุณค่ะ